คุณจุ๋มพูดเยอะแล้วค่ะแต่เป็นประโยคยังไม่ยาวค่ะเราค่อยๆเติมไปนะคะการที่จะให้น้องมีประโยคที่ยาวได้เนาะมาจากการอ่านนิทานอ่านคำคล้องจองเล่นด้วยกันสนุกไปด้วยกันคุยกัน เล่นให้มีเรื่องราวเล่นให้ ลักษณะการเล่นจะเป็นเหมือนอะไร เล่นสมมุตินะคะเหตุการณ์สมมุติต้องเชื่อมโยงกับประสบการณ์ที่น้องเคยเจอนะคะเช่นเขาขับรถบื้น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 กำลังขับรถอยู่บื้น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 นะคะแล้วเราบอกว่าเราจะขับรถไปที่ อะไรนะ ไปที่อุบลกันอะไรเงี้ย น้องก็จะงงๆนิดหน่อยอะไรคืออุบลถ้าน้องยังไม่เคยมาใช่ไหมคะการเชื่อมโยงจึงควรเชื่อมโยงกับสิ่งที่น้องเคยเห็นเคยไป นั่นคือประสบการณ์นะคะถ้าเราจะเสริมอะไรเราก็เสริมจากตรงนี้ เราจะขับรถไปไหนกันลูกจะไปเล่นที่สนามเด็กเล่นหรือว่าจะไปเซเว่นดีนะคะอันนี้คือเชื่อมโยงกับสิ่งที่น้องรู้จักเนาะจะไปบ้านปู่หรือไปบ้าน ตาดีนะคะแบบนี้นะคะเชื่อมโยงนะคะ เล่นสมมุติ ใกล้เคียงกับเหตุการณ์จริงนะคะ คล้ายเหตุการณ์จริงและเวลาที่เราจะ ทำให้เหตุการณ์ซับซ้อนมากขึ้นมีกระบวนการคิดมากขึ้นทำไงคะอุ้ยน้ำมันจะหมดแล้วกำลังขับรถบื้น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 มาอยู่เล่นสมมติกันนะคะอุ้ยน้ำมันจะหมดแล้วทำยังไงดีน้ำมันจะหมดแล้ว ลองดูว่าน้องจะโต้ตอบเรายังไง ถ้าเขาบอกว่าเติมเติมนะคะน้ำมันน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเติมเป็นประโยคให้โอ้เติมน้ำมันเหรอโอเคโอเค เราจะไปเติมน้ำมันที่ไหนกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องก็จะตอบคำถามเราตอบไม่ได้เราก็ตั้งช้อยให้ไปที่ปั๊มนะคะไปที่ปั๊มน้ำมันเอ๊ะที่เซเว่นมีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชวนให้คิดนะคะเมื่อเขามีกระบวนการคิดสมองมีกระบวนการคิดอย่างต่อเนื่องนะคะรูปแบบของประโยครูปแบบการตอบคำถามรูปแบบของกระบวนการคิดจะ ออกมาได้เร็วขึ้นโต้ตอบได้เร็วขึ้นประโยคก็จะยาวขึ้นเพราะเราก็ช่วยเติมประโยคให้ด้วยนะคะ
Okay, okay, okay.